กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีหมู่เพื่อนเบิร์ดสุขุสุคนเนาะ มื้อนี้กับว่าพ่อกับบ่าวจันอีกแล้วพี่น้องเอ้ยกับซ่องบ่าวจัน Channel เนาะพี่น้องเนาะกลับมาพ่อกับบ่าวจันมื้อนี้บ่าวจันอยู่ที่บ้านห้วยทรายเนาะพี่น้องเนาะก็อยู่ทางเมืองพีนพี่แหละพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะถือว่ามาไกลพอสมควรคือเก่าพี่น้องเอ้ย <laughs> ก็ถือว่ามามื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะก็พอดีว่าสิมาหาครอบครัวครอบครัวหนึงพี่น้องเนาะที่ว่าจันเคยสัมภาษณ์เบื้องต้นของเพิ่นไปเมื่อก่อนแล้วเนาะก็ อ่าดนพอสมควรแล้วพี่น้องเอ้ย ก็พอดีมาเมื่อนี้เอ่อมีผู้ใหญ่ใจดีเนาะอยู่ทางฝั่งไทย อ่าเพิ่นได้มอบเงินให้บ่าวจันให้บ่าวจันเอามาให้ครอบครัวเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะโดยก็บ่าวจันก็ซื้อ อ่ามาม่าปลากระป๋องขนมนมเนยเนี่ยพี่น้องเอ้ยเนาะมาให้ครอบครัวเพิ่นนํพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ <laughs> โดยก็ เป็นเงินของผู้ใหญ่ใจดีอยู่ทางฝั่งไทยพี่น้องเนาะอ่าอยู่ทางจังหวัดอ่าโคราชพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าเพิ่นไปเฮ็ด เพิ่นไปอยู่ ต่างประเทศพี่น้องเอ๋ยเนาะ อยู่รัฐฟลอริดา อยู่รัฐฟลอริดาเนาะพี่น้องเนาะถือว่าอยู่ต่างประเทศพุ่นแหละแต่ว่าเพิ่นก็ได้ฝากเงินมาให้บ่าวจันนี้ให้บ่าวจันเอามาให้ครอบครัวเพิ่นนี่ห้าแสนกีบว่าซั่นเนาะแล้วก็ซื้อข้าว เอ่อมาม่าปลากระป๋องนี่แหละมาให้เพิ่นมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะโดย <laughs> ก็โอเคพี่น้องบ่าวจันก็มาสีค่ำๆแน่พี่น้องเนาะมื้อนี้เดี๋ยวบ่เว้าหลายใหญ่กันห่างแล้วเดี๋ยวมันสิมืดเนาะพี่น้องเนาะเพื่อสิเมื่อบ้านอีกไกลพอสมควรพี่น้องเลย <laughs> ก็โอเคสำหรับวันนี้เดี๋ยวว่าจันก็สิขึ้นไปมอบเงินให้เพิ่นแล้วก็สิมอบอ่ามาม่าปลากระป๋องให้แล้วก็สิขอตัวกลับบ้านเนาะพี่น้องเนาะไปพี่น้องไปเบิ่งไปส้มน้ำกันเพิ่นอยู่เฮือนกันครบเลยมื้อนี้เนาะพี่น้องว่าจันก็ได้มาฮอดเฮือนซานของเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะ <laughs> จ้าสบายดีเอ้ยสบายดี อ่าหนุ่มมือสบายดีแน่ล่ะหนุ่มสบายดี
นกนกนก
สบายดี
เออสบายดี
เออสบายดี
นกตึงอ้าแล้วก็ใส่ตู้กัน
เอ อโดยโดยโดย
อืม
เจ้าอันเฮาลืมชื่อเอ้ยแล้วเอ้ยชื่อหยังนะ
คอยจะบ่ชื่อมอม
โดย ชื่อชื่อเอ้ยมอมเนาะ
โดย
โอ้ใช่อันเนาะไอ้น้องหำน้องเด้เพิ่นน่ะ
นี่เด้
นี่
เนาะ
นี่นี่เฮงเงี้ยมันกระจาย
<laughs> เอ่ออันมื้อนั้นเห็นเห็นไผก็สองคนเนาะ
อืมเห็นจองคนนี่คน
อืม
อื
นี้ไปลิ้นคนนี้ก็ไปลิ้น
มอันนี้ลูกสี่คนเลยแม่นบ่
โดยแม่
อันนี้ผู้ใหญ่ชุดบ่นี่น่ะ
อืมลูกกกเลยเนี่ย
โอ้ชื่อจังไดล่ะ
ชื่อลำไพ
ชื่อลำไพ จักปีละเอ้ยนี่
บ่โหเลย
ได้แล้ว เจ็ดแปดนี่แหละใหญ่
เจ็ดแปดปีบ่โอ้ยก็สิเครื่องสิกลัวแท้พี่น้องเนาะ
อืม อืม
<laughs> ประมาณสิบปลายเลยเนาะนี่เออโดยโดยอันผู้ผู้ข้างหลังมื้อนั้นบ่ได้เห็นเนาะ
อืม อืม
ชื่อจังไดล่ะ
คำผ้า
คำพา
โดย
เออเอาเอาอัน
คือคำ
ยุดซะก่อนเอานมลูกเนี่ยเนาะเอาอัดไว้ก่อน <laughs> เดี๋ยวเพิ่นสิเห็นนมพี่น้องเอ้ย
เออ
<laughs> เออ
เฮงก็เฮงอ่ะ
โดยอันว่าชื่อจังไดนะน้องน้อยเพิ่นมื้อน่ะ
นี่ฮะ
โดย
นี่ฮะบักห้ำบักแล่
บักหำ หำแด่เนาะ
แล
เออห้ำแล่เออ
ชื่อหำแด่ <laughs> เอออันนี้แม่ตู้บ่แม่แม่แม่เจ้า
แม่ควายนี่แหละ
แม่เจ้าเอง
อืมแม่
ชื่อจังได๋แม่ตู้นี่
ไม่คำ
แม่ตู้คำเนาะโอ้เพิ่นก็อาศัยอยู่ร่วมกันนี่เบิดเลยบ่นี่นะ
โดย
อยู่เงี้ยเออบ่
โอ้หลังคาก็บ่เห็นพี่น้องเอ้ยมามื้อนั้นหลังคายังอยู่เนาะ
บ่ไง มา
มามื้อนี้บ่มีหลังคาไปเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยจักสิแม่นเพิ่นลมพายุพัดไปหรือว่าจังไดก็บ่ฮู้ <laughs> โอ้ยโดยโดยโดยพากินข้าวกินน้ำนะบ่
โดยกินแล้วลูกเอ้ยนี่ไป
เนี่ย
มีหยังมื้อนี้โอ้หอยพี่น้องเนาะ
หานี่ ฮันเด้ฮันจะ
อื มโดยโดยเอาหอย
หอย
ไปหาเอาเองบ่หอย
โดย
เอ
มาจะหาหอยจะกันลูกจะกินขนมนี่
อ โดย
ดองเขามาแล้วเด้
เจ้า
อย่าไปขาย
<laughs>
จะได้ไปค่ายให้เขา
ไงขาเอาบ้างไงข้างพัน้
โอ อ
นี่จะกินขนม
ืมขายบ่ไปขายบ่นะ
เออไปค่ายให้ลูก
ขายให้แม่
โอ้
ไปขาย
สองพันกีบบ่ไปขายนะ ป้าจักจะไปซื้ออย่างใดพี่น้องเนาะซื้อขนมให้ลูกนี่เนาะ
เอาชื่อให้ขนมลูกนี่แหละจะกับ
เนี่ยเนี่ย
เออโดยโดยโดย
ย่า
<laughs> เจ้าโอ้ยใช่อันผู้เป็นผัวไปทางไหนซะ
ย่าพวกกำลังเมื่อแต่ทางไห้นี่
อ๋อหากำลังมาแต่ทางให้
โดยนั่นแหละ
อืมโดยพี่น้องเนาะบ่ได้มาแต่ดนเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> เออมาสัมภาษณ์เมื่อก่อนเนี่ยก็บ่ได้มาเลยเนาะมันไกลพี่น้องเอ้ย
เออ
ก็มามื้อนี้ก็สีค่ำแน่เอ้ยเอ้ย
อืม
เออกะพอดีว่าจันเอาอันมาม่าปลากระป๋องมานำเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวว่าจันเอาเอาขออนุญาตไปเอามาให้ก่อนเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเนาะ
เออ
ก็โอเคพี่น้องเนาะเดี๋ยวอันนี้ก็ เป็นข้าวข้าวหอมมะลิเนาะข้าวเจ้าเด้อข้าวเจ้ามะลิพี่น้องเลยอย่างดีเลยพี่น้องแล้วก็มาม่าเนาะ
เออ อืม
มาม่าแล้วก็ขนมปลากระป๋องพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
เออ
<laughs> โดยก็เป็นเงินของผู้ใหญ่ใจดีเนาะอยู่ทางฝั่งไทยพุ่นแหละเพิ่นส่งมาให้เอ้ยเอ้ยเออ
นี่
เราจะเป็นไปได้
เพิ่นว่าฝากให้อันนั้นแม่ของมันเท่าหำเล่แน่ว่าซั่น <laughs> โอ
นี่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 เบิ่งฮะ
้โดยโดยโดย ละบ่
นี่ฮะนี่
โอ้ยังบ่ป้านุ่มเนาะ
ดู อืม
อืมโดยก็เป็นผู้ใหญ่ใจดีอยู่ทาง จังหวัดโคราชเนาะ อยู่ทางฝั่งไทยแต่เพิ่นไปเฮ็ด อ่าอยู่เป็น
ไปว่ากัน
ไปอยู่ต่างประเทศเนาะอยู่รัฐ
ไป
ฟลอริดาพี่น้องเลยเนาะแต่ก็เพิ่นก็ส่งเงินมาให้บ่าวจันให้เอาเงินมาให้เอื้อยนี่ห้าแสนกีบเนาะมื้อนี้โดยให้ไว้ให้ไว้ซื้อ
อ่า
โอ้ยซื้ออย่างเด้พี่น้องเอ้ยซื้อนี่บ่สังกะสีก็ได้บ่ <laughs> โดยแต่ว่าบ่าวจันก็แบ่งซื้อน้ำมื้อนี้น้ำเนาะพี่น้องเนาะอ่าเดี๋ยวบ่าวจันก็สิมอบเงินให้ อ่าทาง เอื้อยเพิ่นอีกเนาะห้าแสนกีบพี่น้องเอ้ยโดย ก็โอเคพี่น้องเดี๋ยวว่าจันก็สิมอบเงินให้ทางเอื้อยเพิ่นเนาะห้าแสนกีบพี่น้องเอ้ยอ่าเอื้อยเก็บไว้เด้อเอื้อยเด้อ
จ้า
โดยเก็บไว้ซื้ออ่าซื้อหยังก็สุดแล้วแต่เอื้อยเนาะ
โดย
ไว้ซื้อของอยู่ของกินหรือว่าซื้อโอ้สังกะสี สังกะสีมันถือแผ่นเท่าไดอยู่ทางบ้านพี่
เธอกระชีเห็นบ่
โดย
แฟนชาวหาพัน
แผ่นสห้าพัน
โดย
โอ้ยเนาะมันก็ใช้ได้อยู่บ่อันนี้มันแต่ว่าไม่มันกระดอกว่าได้พี่น้องเลย
หาไม้เทิง โอ้มันมีเงิน
<laughs> เอ อ
หาไม้เออตัดไม้อีกเออ
โดย เออเนาะอ่ะเก็บไว้ซื้ออิหยังก็ได้ซะเนาะไว้ซื้อบุหรี่ปิ้งนวดหรือว่าซื้อข้าวซื้อน้ำซื้อของอยู่ของกินสู้แม่ในตู้เฒ่าเพิ่นกินเนาะซื้อ เอ่อนี่แหละพี่น้องเอ้ยให้ลูกให้เต้าลูกเพิ่นก็สี่คนเนาะ
โดยแม่นละ
โอ้โดยโดยโดยเก็บไว้เด้อเงินเด้อ
อืม
โดยการเงินก็เป็นเงินของผู้ใหญ่ใจดีอยู่ทางฝั่งไทยเนาะก็อยากให้อัน อ่าเพิ่นก็บ่ได้ประสงค์ออกนามแต่อย่างใดเนาะเพิ่นก็บ่ได้ออกบ่อยากออกชื่อว่าซั่นแต่บอกแต่ว่าผู้ใหญ่ใจดีเนาะ ผู้ใหญ่ใจดีอยู่ทางอ่าจังหวัดโคราช อยู่ฝั่งไทยเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็อ่าฝากเงินมาให้บ่จันเนาะให้บ่จันเอามาให้ทางเอ้ยเพิ่นให้ห้าแสนพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยก็อยากให้เอ้ยขอบบุญขอบคุณเพิ่นให้เอ้ย
ขอบคุณนะเบ
ขอบขอบบุญขอบคุณแบบอวยชัยอวยพรให้เพิ่นเนาะนุ่มมือขึ้นเนาะ
เออ
อวยพรนะเบ
โดย
ขอบคุณขอบคุณลูกเออ
เออจะดีมีแฮงเออ
เอออยู่ดีไม่
เงินหาคำให้ได้เถอะนา
โดย
เออจะดีมีแฮงลูกเออ
โดย
หาเงินหาคำให้ได้เถอะนา
เจ้าก็ขอให้อยู่ดีมีแห้งเนาะอายุมันขนยืนเนาะที่ส่งเงินมาให้ในมื้อนี้พี่น้องเลยเนาะ
ขอจะดีมีแฮง เออ จะดีมี
เออ
โอ
แฮง
ให้ลูกอ้ยู่ดีไม่แห้ง
ยกะโอ้ ยพี่น้อง <laughs> เคยมีคนอันว่ามาให้ไปซี่อยู่บ่เอ้ย
โดยชื่อแล้วลูกเออ
เอ่อเคยเคยมีคนมาซอยไปนี่อยู่บ่
บ่
ยังบ่เคยเนาะ
ยังบอก
โอ
บ่
เคย
บ่เห็น
้โดยพี่น้องเลย
ลูกไงมา
แต่ลูกนี่แหละก็เห็นแต่ลูกนี่แหละช่องเทือนี่ค่ะ
โดย สองเทื่อแล้วมาเนาะถ้ามาเมื่อก่อนกะซอยเดือเบื้องต้นพี่น้องเลย
อืม อ๋อ
โอ้
<laughs> แกะให้เพิ่นกินแน่ขนมนะสาวเอ้ยเออ แกกินแกกินละ อืมเพิ่นอยากเห็นเนาะเพิ่นอยากเห็นกินเด้อแกะให้เพิ่นกินเด้อ
แกะ
อืมพี่น้องเอ้ย ดี
เท่าไหร่
<laughs> เป็นยังไงเอ้ยดีใจบ่ได้
โอ้ยดีใจแล้วลูกเอ้ย
เออดีใจเลยลูกโอ้
อืมได้ข้าวกินมื้อนี้เนาะ
อืมได้ข้าวกินแล้วดีใจเอ้ยว้าว
ได้มาม่าปลากระป๋องขนมแล้วก็เงินน้ำพี่น้องเอ้ย
อืมเงิน
โอ้โดยโดย
ดีใจโอ้
จับดอก
เจ้า เอ
อะไร
อ
อะไรเขางงอะไร
เออ ของเจ้าอะไรเนาะคอยกินเด้อ
อืม
เออเดี๋ยวก็
เอากันนะ
เออ
ลูกหลานหลาย
โดยโดยโดยพี่น้องเลย เจ้าได้ได้ปัน
อืม
ก็โอเคสะเนาะพี่น้องเนาะอ่าว่าจันก็ได้มอบเงินให้เพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วมื้อนี้ก็ดีใจหลายว่าซั่นเนาะเอ้ย <laughs> ยังบ่เคยได้ไปสิจักเทื่อ
โอ้ยดีใจหลายลูกเอ้ย
โอ้ยโดย
ดีใจแล้วลูกเอ
ดี้ใจแล้ว
ยลูกเงียบเพื่อ
เจ้าข้าวน้ำนี่ยังอยู่บ่ข้าวกินข้าวนั่นนี่
ยังยัง
เขายังก็ชอบเงิน
ยังชับหนึ่ง
อืมยังกระสอบหนึง โอ้ถ้ามันเบิดได้สิเฮ็ดได้บัด
ก็เขา
ไปไปซ่อนหอยให้ไปพาย
อืมไปหาเลขเอาเนาะ
เออแหลกเอาลูกเออ
เออเพิ่นขายอยู่บ่ข้าวอยู่บ้านกะ
ไป
พายเอ้ยเขา
เออซื้อเอาเนาะ
ไปขับได้แข่ง
อืม
โอ้โดยโดย
จะงะแงขับ
เงินใน
แข่งหายแล้ว
เงินลูกหายเนี่ยพี่ชื่อข้าวว่าลูกเออ
<laughs> เอาไว้ซื้อข้าวกินเนาะ
เอาไปชื่อข้าวกินนะลูกเออ
อื
ยังไม่ได้เลย
มพี่น้อง
อืมยัง
<laughs> หลังคาเพิ่นก็ไปแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้ยเนาะพอพออาจารย์มามื้อนั้นกับผู้พังเนาะ
อืม
แต่ว่ามามื้อนี้บ่เห็นเลยพี่น้องเอ้ยป้าโถ
ลำลำปิ้ว
เอ่อ
พัดลูกเออ
เนาะ <laughs> แต่ว่าก็พากันอยู่นี่เบิดเลยเนาะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดทั้งผัวเนาะ
ไป
ว่าหลับนอนอยู่นี่เบิดเลยอันนี้พี่น้องเอ้ย
งาน
เอ
เรียน
ว่านี่ว่าว่านี่ฝนตก
พี่น้อง เอออยู่นี่ได้นี่มันบ่หัวบ่บ่นี่
หัวเฮนี่นาย
หัวลูกเออ
เอออยู่หัวก็ทนดีอยู่นะเนาะ
เออ
บุมีบันตบยังไงลูก
อื
นี่นี่ละ
เอ้ย
อุ้มลูกละ
มพี่น้อง เออ เจ้า ลูกแต่ละคนยังบ่ทันอาบน้ำใช่ไหมแจ็คอันนี้เนาะ
ยังนี่
เอออาบน้ำที่ไสอาบน้ำนี่
ว่าเรา
ไปอาบอยู่ไส
เราก็มัน
พุ่นแล้วน้ำก็อยู่ห้วยพุ่นแล้ว
อยู่คลองผ่านมาเพิ่นบ่
แม่แล้ว
ว้าตัวพวกไก่ๆพี่น้องเนาะ
อืม
อืมโดยโดย
ไกล
แต่เก็บไว้ก่อนเด้อเก็บไว้โลดเออข้าวก็เป็นข้าวเจ้าเด้อเดี๋ยวมาหุงเอาเนาะต้มเอา
ยาวเลยแม่เอ้ย
อืมพี่น้องเลย เจ้าเจ้าเจ้าแต่ว่ามันผู้เป็นผัวเพิ่นยังบ่เห็นยังบ่ทันมาเนาะ
อืม
โอ้ยมีตู้ก็มีตู้ก็เฒ่าแล้วพี่น้องเอ้ย
บวมแล้ว
ก็จับไป
อยู่กันอยู่นี่ดีรอเลยพี่น้องเอ้ย นอนกับค่ำกับคืนกับ
อืม
หกเจ็ดคนเนาะหมุนอยู่นี่
มันจะนี่ละ
อืมพี่น้องเอ้ย <laughs> ก็โอเคสเนาะเอ้ยเนาะว่าจันลาก่อนเด้อบัดนี้เด้อมันค่ำเลยเนาะเพราะว่ากสิกลับสวรรณเขตผู้ไกลพี่น้องเอ้ยเป็น
เออ
ร้อยกว่ากิโลเนาะมานี่ ก็แล่นมาหาเอ้ยโดยตรงเลย <laughs> มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นซอยมากอะอยากให้มามอบเงินให้ว่าซั่นเนาะ ก็โอ้ยดีใจนำเด้อพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ได้รับการช่วยเหลือเนาะแต่ว่ามาไกลก็ยากพี่น้องเอ้ยเนาะก็ อ่าเต็มใจมากพี่น้องเอ้ย <laughs> มาช่วยเพิ่นเนาะอืมโดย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 อ่าโอเคสันวันนี้ลาก่อนเด้อวันนี้เด้อโดยสบายดีล่ะสบายดีสบายดีมีตู้
ลูกเอ้ย
ลาก่อนเด้อตู้เด้อโอ้ยเออดูคนกับพี่น้องเลย
ให้ดีไม่แห้งนะลูกเอ้ย
เอ้ยเอ้ยอยู่
เออ
แห้ง หาเงินหาคำจะให้ได้ให้โชคให้มานนะลูกเอ้ย
ลาก่อนลาก่อนวันนี้ สาธุเนาะ <laughs> ไปก่อนเด้อไปก่อนเด้อสบายดีบ๊ายบายบ๊ายบาย
บายลูกเอ้ยบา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 ย
อืม โดยพี่น้องเอ้ย ก็ <laughs> เบิ่งสภาพเพื่อนซ่านเพิ่นพี่น้องมาเมื่อก่อนก็ยังเป็นหลังอยู่แต่ว่าตอนนี้ไปไปแล้วเนาะ ลมพัดลมปลิวไปว่าซั่น โอ้ยโดย <laughs> พี่น้องเอ้ย แต่อยู่นี่เจ็ดคนเนาะครอบครัวเพิ่นมาเมื่อนี้ก็ขาดแต่พ่อเพิ่นพี่น้องเอ้ยบ่ยังบ่ครบเนาะ เอ่อถือว่า มาเมื่อก่อนเห็นแต่สองคนลูกเพิ่นแต่ว่ามื้อนี้ครบไปเลยเนาะ <laughs> ก็อ่าโอเคสำหรับมื้อนี้ว่าจันก็ได้มามอบให้เพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็มอบเงินให้เพิ่นนี่ก็ห้าแสนพี่น้องเลยแล้วก็มอบมาปลากระป๋องน้ำเนาะ เจ้าก็เงินทั้งเบิดทั้งมวลมื้อนี้ก็เป็นเงินของ ผู้ใหญ่ใจดีเนาะอยู่ทางฝั่งไทยพี่น้องเลยเนาะอยู่ทางจังหวัดโคราชเนาะแต่ว่าเพิ่นไปอยู่ต่างประเทศพี่น้องเลยเนาะก็อยู่รัฐฟลอริดาว่าซั่นเนาะพี่น้อง <laughs> ถ้าว่าจันเว้าสำเนียงบ่ถูกอย่างใดก็ขอโทษขออภัยนำเด้อพี่น้องเนาะว่าจันก็ดิ้นแข็งพี่น้องเลย <laughs> เพราะว่าเว้าภาษาก็บ่ค่อยเก่งเนาะเจ้าจังใดก็ขอโทษขออภัยนำพี่น้ำน้องหลายๆพี่น้องเนาะ ก็โอเคสำหรับมื้อนี้ว่าจันต้องกล่าวลาก่อนแล้วพี่น้องเนาะก่อนจากไปว่าจันก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นอยู่ทางฝั่งไทยเนาะแต่เพิ่นก็บ่ได้ประสงค์ออกนามแต่อย่างใดพี่น้องเลย เอ่อเพิ่นบอกแต่ว่าให้บอกอ่าผู้ใหญ่ใจดีอยู่ทางจังหวัดโคราชเนาะ จากทางฝั่งไทยพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเอ่อจังใดก็ว่าจันก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณขออวยชัยอวยพรเนาะให้ผู้ใหญ่ใจดีอยู่ทางฝั่งไทยก็จงมีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงพี่น้องเอ้ยเนาะให้อยู่ดีมีแฮงเด้อให้สุขกายสุขใจเนาะดำเนินชีวิตไปแต่ละมื้อแต่ละวันก็ขอให้เจ้าจงมีแต่โชคแต่ลาภเนาะนอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนพี่น้องเอ้ยเนาะเจ้าให้มาสำนี้ก็ขอให้กลับคืนให้เจ้าร้อยเท่าพันเท่าเนาะ อ่าสาธุพี่น้องเลยก็โอเคสำหรับมื้อนี้ว่าจันต้องไปก่อนแล้วเนาะ <laughs> อ่าไว้เจอกันคลิปหน้าเพราะว่าค่ำแล้วพี่น้องเอ้ยก็นี่แหละเนาะก็บ้านนี้ก็เป็นบ้านไกล เอ่อแบบห่างไกลตัวเมืองพี่น้องเอ้ยก็นั่งรถมากก็ เอ่อหลายโลพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ย <laughs> ก็ ก็อย่างใดก็ว่าจันก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณเนาะที่ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นช่วยเหลือผ่านทางช่องของบ่าวจันเนาะบ่าวจันก็ ดีใจพี่น้องเอ้ยได้เป็นสะพานบุญให้ในมื้อนี้เนาะเจ้าก็สำหรับมื้อนี้บ่าวจันต้องลาก่อนแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวลากันพร้อมหมู่บ้านเลยเนาะ โดยกันนี่เลย อ่าก็ค่อยคำลงแรงแล้วพี่น้องเอ้ยก็เพื่อเมื่อฮอดบ้านเนาะอ่าของบ่าวจันก็อยู่เซโนพุ่นแหละเนาะเพื่อสิฮอด ป้าตัวพี่น้องเอ้ยก็ ไกลพอสมควรเนาะ <laughs> โดย กะ อ่าโอเคสำหรับมื้อนี้ว่าจันต้องลาก่อนแล้วเด้อเนาะไว้เจอกันมื้อหน้าสำหรับมื้อนี้ว่าจันต้องกล่าวคำบา สบายดีพ่อแม่พี่น้องหมู่เพื่อนเบิร์ดสุขุสุคนเด้อเนาะเจ้าไปก่อนแล้วบ๊ายบาย